วันนี้นะครับผมจะมากินวุ้นที่โคตรน่ารัก ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยตรงหน้าผมนี่คือวุ้นหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะทุกคน ตัวแรกแชด ว้าวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนะ นี่ครับตัวแรกทุกคน น้องเป็ด ว้าวและตัวต่อไปก็คือ เชม ตัวอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ กระต่ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ มาดู เป็ดเหมือนกันทุกคนอันนี้แต่เป็นน้องเป็ดสีฟ้านะ นี่น้องเป็ดสีฟ้า และตัวต่อไปก็คือ ชาดาม น้องหมา เฮ้ยดูดิหนึ่ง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 นี่มีอันนี้ด้วยนะ เฮ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไง และตัวต่อไปเจม น้องหมี ว้าวน้องหมีสีชมพูด้วยนะ เหมือนกำลังนอนหลับอยู่เลย และตัวต่อไปเชมน้องหมู เฮ้ยดูดูดูน้องหมูกำลังนอนนะ เห็นปะ ว้าวโอ้และอีกหนึ่งตัวก็คือเจแดมอ้าว น้องหมา อ๋อซ้ำกันนะโถเอามาซ้ำกันเนี่ยดูดิมีสองน้องหมาเลย และตัวสุดท้ายในวันนี้ ก็คือ เชมน้องหมาดูดิเฮ้ยตามันแปลกๆว้าวดูตูดดูตูดมัน ว้าวเดี๋ยวเราจะมากินหมดนี่เลยนะทุกคน โอ้ลองดูทุกคนนี่ น่ารักไหม และวุ้นชิ้นแรกที่ผมจะมากินก็คือนี่เลยน้องเป็ดสีเหลือง ผมจะกินมันทั้งตัวเลยนะทุกคนพร้อมไหม โดนกินแน่ อร่อยมีตรงที่ฐานด้วยนะโอ้ อะไรมา โอ้ทุกคนอร่อยอ่ะ ฐานมา ตัวต่อมาเรามากินน้องเป็ดสีฟ้ากันบ้าง จ้วงมันมาเฮ้ยทุกคนมันขึ้นเฮ้ยมันมาแบบนี้เลยอะ <laughs> เอาแล้วนะทุกคนผมจะกินทั้งตัวทีเดียวเลยนะ ผมจะกินทีเดียวเลย เอาแล้วนะ อ่ะ และต่อไปที่จะมากินก็คือเจ้าตัวนี้เลย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันใช่กระต่ายหรือเปล่านะ ผมจะแซะมันออกมา ออกมาไหม มัน <laughs> ออกมาทั้งถาดเลยทุกคน <laughs> เฮ้ย มันใช่กระต่ายไหม ผมจะกิน เจ้ากระต่าย ไปทั้งตัวเลยแล้วกันนะ มากินชิ้นใหญ่กันบ้างนะ เราจะมาเริ่มจากเจ้าหมา มันเหมือนกันนะแต่ว่ามันต่างกันแค่ที่ดอกไม้นะ เราจะมากินกันเลยผมจะแงะตัวน้องหมาออกมา เอ้ย จวกมา ว้าหมาขาขาด นี่คือน้องหมาหลุดมาแล้วทุกคนดึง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 ขอกินหัวหมาก่อนเลยนะ มีดอกไม้อีกเนี่ยทุกคน จะมีหลายสีเหมือนกันนะมีหลายดอกด้วย ดูดิ สีฟ้าอันนี้สีชมพู เดี๋ยวส่วนตัวนี้เก็บไว้ให้คนที่บ้านกินดีกว่านะ เพราะว่าเราได้กินไปแล้ว1ตัว เก็บไว้และตัวต่อไปที่ผมจะมากินก็คือ แจม หมูกินหัวหมูเลยแล้วกัน ดูโหดร้าย โหดร้ายมาก <laughs> หัวหลุดมาแล้ว กินแล้วนะ หัวน้องหายไปแล้วกินหัวหมูเสร็จแล้วเราก็มากิน หัวหมา <laughs> เป็นหมาหน้าย่นนะอันนี้ โฟกัส เป็นน้องหมาหน้าย่น เราจะกินแต่หัวมันนะ โหดร้ายมาก โว้ว อุ้ยน่ารักเกินไปเราไม่กล้ากินเลยอะ โอ้โอ้ โอ้ หัวหมาหล่น ไม่เป็นไรนะ ไม่เปื้อนไม่เปื้อน นี่นะทุกคนกินเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันหล่นอีก อันนี้จะมีเป็นแบบเหมือนรสกาแฟนะทุกคน ก็ เรียบร้อยหัวหมาหลุดไปแล้วและอย่างสุดท้ายที่ผมจะมากินในคลิปนี้ก็คือน้องหมีสีชมพูกำลังนอนหลับอยู่เลยนะ เราจะกินมันไปทั้งหัวเลยดีไหม โอ้ ทุกคนอันนี้มันเหมือนแบบนมเย็นอะ มีอันนี้ลูกกระตา เอ้ยจมูกหมี อันนี้กินทั้งตัวไปเลยนะ ดูดิว้าวตัวหมีทุกคน กินเลยนะ อุ้ยอันนี้กินได้อุ้ยอันนี้อ๋ออันนี้มีแผ่นรองดูโอ้ของหมีนะยังกินได้อีกนะ ก็หมดเรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีน้องหมาอันนี้ที่ซ้ำกันนะไม่ได้กินเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้แม่กินแทนแล้วกันและนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆและอยากจะให้กินอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธออยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆพอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.